สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวภัทรพรโพพุ่ม ชื่อเล่นชื่อเมนี่ จบจากโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ชั้นปีที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาววัฒนาแซ่เตียว ชื่อเล่นชื่อแป้ง จบมาจากโรงเรียนราชินีบูรณะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสาขารัฐประศาสนศาสตร์ชั้นปีที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวศศิธรเกิดเฟิร์ม ชื่อเล่นชื่อแนน จบมาจากโรงเรียนราชินีบูรณะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สาขารัฐประศาสนศาสตร์ปีสองค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวดามิสาคอนปาน ชื่อเล่นชื่อหมวย จบมาจากโรงเรียนพระธาตุดงรังวิทยาคารค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ไม่ใช่แค่รับราชการเท่านั้น
แต่ยังสามารถทำงานเป็นพนักงานบริหารทรัพยากรมนุษย์ได้ด้วยนะคะ
และนักวิเคราะห์นโยบายและการวางแผนค่ะ
อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ สาขารัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ